กฎทองคำทางการเงินที่คนอยากรวยต้องรู้ ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนมีสิ่งหนึ่งที่แน่นอนเสมอนั่นคือเงิน มีบทบาทสำคัญในชีวิตของเราไม่ว่าคุณจะชอบมันหรือไม่การเงินเป็นตัวกำหนดคุณภาพชีวิตโอกาสและอิสรภาพที่คุณจะมีในอนาคตหลายคนใฝ่ฝันถึงความมั่งคั่งแต่มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถสร้างมันขึ้นมาได้จริง ทำไมบางคนถึงรวยขึ้นเรื่อยๆในขณะที่บางคนกลับติดอยู่ในวังวนของปัญหาทางการเงิน คำตอบไม่ได้อยู่ที่โชคชะตาหรือโอกาสเพียงอย่างเดียวแต่มันเกี่ยวข้องกับแนวคิดและกฎทางการเงิน ที่พวกเขาใช้ในการบริหารชีวิตคนที่ประสบความสำเร็จทางการเงินไม่ได้แค่หาเงินเก่งแต่พวกเขารู้วิธี รักษาและต่อยอดเงินให้เติบโตขึ้น ในบทความนี้เราจะมาดูกันว่ากฎทองคำทางการเงิน ที่ช่วยให้คนรวยสามารถสร้างความมั่งคั่งได้คืออะไร และคุณจะนำมันไปใช้ในชีวิตจริงได้อย่างไรถ้าคุณสามารถเข้าใจและปฏิบัติตามกฎเหล่านี้ชีวิตทางการเงินของคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาล หนึ่ง จ่ายให้ตัวเองก่อน หนึ่งในกฎที่สำคัญที่สุดของการสร้างความมั่งคั่งคือจ่ายให้ตัวเองก่อน ซึ่งหมายถึงการกันเงินส่วนหนึ่งจากรายได้ของคุณเพื่อลงทุนหรือเก็บออมก่อนที่จะนำไปใช้จ่ายกับสิ่งอื่น ฮ่าฮ่า ทำไมหลักการนี้ถึงสำคัญ ลองจินตนาการว่าคุณได้รับเงินเดือน สามหมื่น บาท ถ้าคุณไม่กันเงินออกมาก่อนคุณอาจใช้เงินไปกับค่ากิน ค่าเที่ยวค่าเสื้อผ้าหรือของฟุ่มเฟือย จนสุดท้าย เหลือเงินเก็บเพียงน้อยนิด หรืออาจไม่เหลือเลย แต่ถ้าคุณใช้หลักจ่ายให้ตัวเองก่อน โดยการกันเงิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ไปลงทุนหรือออมก่อนใช้จ่ายนั่นหมายความว่าคุณกำลังสร้างความมั่งคั่งให้ตัวเองแบบอัตโนมัติ วิธีปฏิบัติ ตั้งค่าหักเงินอัตโนมัติไปยังบัญชีออมทรัพย์ หรือลงทุนทันทีที่เงินเดือนออก กำหนดขั้นต่ำที่ต้องกันเช่น สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ ลงทุนในสินทรัพย์ที่สร้างรายได้เช่นหุ้นกองทุนรวมหรืออสังหาริมทรัพย์ สอง รายได้หลายทางสำคัญกว่ารายได้ทางเดียว หนึ่งในข้อผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดของคนทั่วไปคือพึ่งพารายได้เพียงแหล่งเดียว เช่นเงินเดือนจากงานประจำ ซึ่งเป็นวิธีที่เสี่ยงมาก เพราะหากคุณตกงานหรือเกิดวิกฤตเศรษฐกิจรายได้ของคุณจะหายไปทันที ทำไมคนรวยจึงมีรายได้หลายทาง คนที่ประสบความสำเร็จทางการเงินรู้ว่ารายได้จากแหล่งเดียวไม่พอพวกเขาจึงสร้างรายได้จากหลายช่องทาง เช่น รายได้จากงานประจำ Active Income รายได้จากการลงทุนเช่นหุ้นกองทุนรวมหรืออสังหาริมทรัพย์ รายได้จากธุรกิจเสริมเช่นการขายของออนไลน์หรือให้เช่าทรัพย์สิน รายได้จากทรัพย์สินทางปัญญาเช่นค่าลิขสิทธิ์หนังสือหรือคอร์สออนไลน์ วิธีเริ่มต้นสร้างรายได้หลายทาง หนึ่ง หาแหล่งรายได้เสริมที่คุณถนัด เช่นเขียนบทความทำคอร์สออนไลน์ หรือขายสินค้าผ่านโซเชียลมีเดีย สอง นำเงินไปลงทุนให้เกิดดอกออกผลอย่าเก็บเงินไว้เฉยๆ ในธนาคารให้มันทำงานแทนคุณ สาม พัฒนาทักษะใหม่ๆ เพื่อเปิดโอกาสทางการเงินมากขึ้น สาม ใช้เงินทำงานแทนที่จะทำงานเพื่อเงิน คนส่วนใหญ่ทำงานเพื่อเงินแต่คนรวยให้เงินทำงานแทนนี่คือความแตกต่างที่สำคัญที่สุดคนทั่วไปใช้แรงงานเพื่อหาเงินแต่คนรวยใช้เงินสร้างกระแสเงินสด ตัวอย่างของการให้เงินทำงาน ลงทุนในหุ้นปันผลเพื่อให้เงินสร้างดอกผลและจ่ายเงินปันผลให้คุณ ซื้ออสังหาริมทรัพย์ปล่อยเช่าเพื่อให้มีรายได้ประจำ ทำธุรกิจที่สามารถขยายตัวได้เช่นธุรกิจออนไลน์ ที่สามารถทำเงินได้แม้คุณไม่ต้องทำงานทุกวัน คำถามคือคุณอยากทำงานไปตลอดชีวิตหรืออยากให้เงินทำงานแทนคุณ สี่ รู้จักอัตราทดของเงิน Leverage Leverage หรืออัตราทดของเงิน เป็นเครื่องมือที่คนรวยใช้เพื่อเพิ่มพูนความมั่งคั่งหมายถึงการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่เช่นเงินทุนความรู้หรือเวลาเพื่อสร้างผลลัพธ์ที่มากกว่าปกติ ตัวอย่างการใช้ Leverage ใช้เงินคนอื่น โอ พี เอ็ม Other People's Money เช่นการกู้เงินมาซื้ออสังหาริมทรัพย์เพื่อปล่อยเช่าแล้วใช้ค่าเช่าจ่ายคืนเงินกู้ ใช้เวลาของคนอื่น Doctor Other People's Time เช่นการสร้างธุรกิจที่มีพนักงานช่วยดำเนินการแทน ใช้เทคโนโลยีช่วยขยายผลเช่นการทำคอร์สออนไลน์ที่ขายได้ทั่วโลกโดยไม่ต้องสอนซ้ำ Leverage คือสิ่งที่ทำให้คนรวยๆขึ้นเรื่อยๆในขณะที่คนทั่วไปยังต้องทำงานหนักตลอดชีวิต ห้า เข้าใจความแตกต่างระหว่างสินทรัพย์และหนี้สิน หนึ่งในกฎทางการเงินที่สำคัญที่สุดคือรู้จักแยกแยะระหว่างสินทรัพย์ assets และหนี้สิน liabilities สินทรัพย์ assets คือสิ่งที่ทำให้คุณมีรายได้เพิ่มขึ้น เช่น อสังหาริมทรัพย์ที่ปล่อยเช่า หุ้นที่ให้เงินปันผล ธุรกิจที่ทำเงินให้คุณแม้คุณไม่ได้ทำงาน หนี้สิน liabilities คือสิ่งที่ดึงเงินออกจากกระเป๋าคุณเช่น รถยนต์ที่คุณต้องผ่อนและเสื่อมค่าเรื่อยๆ บ้านที่อยู่อาศัย ถ้ามันไม่ได้สร้างรายได้ บัตรเครดิตและหนี้สินฟุ่มเฟือย กฎง่าย ฮ่าฮ่า ซื้อสินทรัพย์ให้มากขึ้น ลดหนี้สินที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ คนรวยซื้อสินทรัพย์ก่อนแล้ว ใช้ผลตอบแทนจากสินทรัพย์ไปซื้อของที่อยากได้ ในขณะที่คนธรรมดาซื้อหนี้สินก่อนแล้ว ทำงานหนักขึ้นเพื่อจ่ายหนี้ หก หยุดทำงานเพื่อเงินแล้ว เริ่มสร้างกระแสเงินสด คนส่วนใหญ่ทำงานเพื่อเงินหมายถึงพวกเขาต้องทำงานเพื่อแลกเงินตลอดเวลาถ้าหยุดทำงานรายได้ก็หายไปทันที แต่คนรวยสร้างกระแสเงินสด cash flow ที่ทำให้มีรายได้เข้ามาแม้ไม่ได้ทำงาน ตัวอย่างของการสร้างกระแสเงินสด อสังหาริมทรัพย์ ปล่อยเช่าแล้วรับค่าเช่าทุกเดือน หุ้นปันผลลงทุนในหุ้นที่จ่ายเงินปันผลสม่ำเสมอ ธุรกิจอัตโนมัติ เช่นเว็บไซต์ที่สร้างรายได้จากโฆษณาหรือสินค้าดิจิทัล เมื่อคุณสร้างกระแสเงินสดได้มากกว่าค่าใช้จ่ายคุณจะเป็นอิสระทางการเงิน เจ็ด ใช้พลังของดอกเบี้ยทบต้น Compound Interest ดอกเบี้ยทบต้นคือสิ่งมหัศจรรย์อันดับ แปด ของโลก อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ ดอกเบี้ยทบต้นคือกระบวนการที่ทำให้เงินของคุณเติบโตแบบทวีคูณ เมื่อคุณนำกำไรที่ได้ไปลงทุนต่อเนื่อง ตัวอย่างง่าย ฮ่าฮ่า ถ้าคุณลงทุน หนึ่งหมื่น บาทในกองทุนที่ให้ผลตอบแทนปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ปีที่หนึ่งคุณได้กำไร หนึ่งพัน บาท เงินต้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ปีที่สองคุณได้กำไร หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท เงินต้น หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย ปีที่สามคุณได้กำไร หนึ่งพันสองร้อยสิบ บาท เงินต้น หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสิบ หลังจาก ยี่สิบ ปีเงินจะโตขึ้นแบบมหาศาล วิธีใช้ประโยชน์จากดอกเบี้ยทบต้น หนึ่ง ลงทุนให้เร็วที่สุด ยิ่งเริ่มเร็วยิ่งได้เปรียบ สอง ลงทุนต่อเนื่อง อย่าหยุดลงทุนกลางคัน สาม ลงทุนในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนสูงเช่น หุ้นกองทุนรวม หรืออสังหาริมทรัพย์ แปด ควบคุมรายจ่ายเหมือนกับที่คุณควบคุมรายได้ ไม่สำคัญว่าคุณหาเงินได้เท่าไหร่ สำคัญว่าคุณเก็บเงินได้เท่าไหร่ คนจำนวนมากหาเงินได้เยอะแต่กลับใช้เงินมากขึ้น เรื่อยๆ เพราะพวกเขาไม่รู้จักควบคุมรายจ่าย กฎสำคัญของการควบคุมรายจ่าย ใช้จ่ายกับสิ่งที่จำเป็นก่อนของฟุ่มเฟือย สร้างงบประมาณการใช้เงิน budgeting หลีกเลี่ยงหนี้ที่ไม่จำเป็น อย่าใช้เงินตามอารมณ์แต่ใช้เงินตามแผนที่วางไว้ เก้า รายล้อมตัวเองด้วยคนที่คิดแบบคนรวย คุณคือค่าเฉลี่ยของคนห้าคนที่คุณใช้เวลาด้วยมากที่สุด จิม โรน ทำไมสิ่งนี้ถึงสำคัญ ถ้าคุณอยู่กับคนที่มีแนวคิดเรื่องเงินแบบผิดๆ คุณจะซึมซับความคิดผิดๆไปด้วย ถ้าคุณอยู่กับคนที่มองหาทางรวยคุณจะได้รับแรงบันดาลใจและไอเดียที่ดี สิ่งที่ควรทำ ค้นหากลุ่มเพื่อนหรือที่ปรึกษาที่มีแนวคิดทางการเงินที่ดี อ่านหนังสือเกี่ยวกับการเงินและธุรกิจ เข้าร่วมคอร์สหรือสัมมนาเกี่ยวกับการเงิน สิบ กล้าที่จะเสี่ยงแต่อย่างชาญฉลาด ความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดคือการไม่กล้าเสี่ยงเลย คนธรรมดากลัวความเสี่ยงและเลือกที่จะอยู่ในโซนปลอดภัย เช่นทำงานประจำเก็บเงินในธนาคารแต่ไม่กล้าลงทุน แต่คนรวยรู้ว่าการไม่เสี่ยงเลยคือความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุด เสี่ยงอย่างชาญฉลาดคืออะไร ศึกษาและเข้าใจความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน กระจายความเสี่ยงไม่ทุ่มเงินทั้งหมดไปกับสิ่งเดียว ใช้เงินเย็นเงินที่ไม่จำเป็นต้องใช้ในระยะสั้นสำหรับการลงทุน คนรวยไม่ได้รวยเพราะโชคช่วยแต่เพราะพวกเขากล้าเสี่ยงในสิ่งที่คำนวณมาแล้ว สรุปนำกฎทองคำทางการเงินไปใช้แล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนไป หากคุณจริงจังกับการเป็นเศรษฐีคุณต้องฝึกนิสัยทางการเงินและใช้กฎเหล่านี้ในชีวิตประจำวัน จ่ายให้ตัวเองก่อน สร้างรายได้หลายทาง ให้เงินทำงานแทนคุณ ใช้เลเวอเรจเพื่อขยายผล เข้าใจความต่างระหว่างสินทรัพย์และหนี้สิน สร้างกระแสเงินสด ใช้พลังของดอกเบี้ยทบต้น ควบคุมรายจ่าย รายล้อมตัวเองด้วยคนที่คิดบวกทางการเงิน กล้าที่จะเสี่ยงอย่างชาญฉลาด หากคุณสามารถทำตามสิบข้อนี้ได้ชีวิตทางการเงินของคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาลอย่ารอให้วันหนึ่ง มาถึงเพราะวันที่ดีที่สุดในการเริ่มต้นคือวันนี้ กฎแห่งความสำเร็จ หก บทเรียนเปลี่ยนชีวิตที่คนอยากเปลี่ยนโลกต้องรู้ ความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่โชคช่วยหรือพรสวรรค์เพียงอย่างเดียว แต่เป็นผลลัพธ์ของการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง และการเรียนรู้จากบทเรียนสำคัญของชีวิตคนที่ประสบความสำเร็จมักจะมีแนวคิดและพฤติกรรมที่แตกต่างจากคนทั่วไป ในบทความนี้เราจะมาพูดถึง หก บทเรียนสำคัญที่จะช่วยให้คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเอง และกลายเป็นคนที่สามารถสร้างผลกระทบต่อโลกใบนี้ได้ บทเรียนที่หนึ่ง เปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนชีวิต ความสำเร็จเริ่มต้นจากความคิด ความสำเร็จไม่ได้เริ่มต้นจากการมีเงิน หรือมีโอกาสที่ดีแต่เริ่มจากวิธีคิด คนที่มีความคิดแบบ growth mindset หรือแนวคิดเติบโต มักจะสามารถพัฒนาตัวเองได้อย่างต่อเนื่อง และไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค พวกเขาเชื่อว่าความสามารถสามารถพัฒนาได้ไม่ใช่สิ่งที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด วิธีพัฒนาวิธีคิดแบบคนสำเร็จ หนึ่ง เชื่อว่าทุกอย่างเรียนรู้ได้ถ้าคุณล้มเหลวให้มองว่านั่นเป็นบทเรียนไม่ใช่ความล้มเหลว สอง เลิกคิดว่าตัวเองทำไม่ได้เปลี่ยนจาก ฉันทำไม่ได้ เป็น ฉันจะเรียนรู้วิธีทำให้ได้ สาม โอบรับความท้าทายทุกความลำบากคือโอกาสในการเติบโต ตัวอย่าง เอลอน มัสก์ อีลอน มัสก์ เป็นตัวอย่างของคนที่มี growth mindset เขาไม่ได้เป็นวิศวกรมาตั้งแต่แรก แต่สามารถเรียนรู้วิศวกรรมจรวดได้ด้วยตัวเองจนสร้าง SpaceX ได้สำเร็จ บทเรียนที่สอง วินัยสำคัญกว่าความสามารถ ความสามารถพาคุณเริ่มต้นแต่ความมีวินัยพาคุณไปถึงเป้าหมาย หลายคนเข้าใจผิดว่าคนที่ประสบความสำเร็จ เป็นเพราะมีพรสวรรค์ แต่ในความเป็นจริงวินัยเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุด การทำสิ่งที่ต้องทำอย่างต่อเนื่องแม้ว่าจะไม่มีแรงบันดาลใจคือกุญแจสำคัญของความสำเร็จ วิธีสร้างวินัยให้ตัวเอง หนึ่ง กำหนดเป้าหมายให้ชัดเจน มีเป้าหมายที่สามารถวัดผลได้ สอง สร้างนิสัยทีละน้อย อย่าพยายามเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในครั้งเดียว สาม ทำทุกวันแม้จะเป็นแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณพัฒนาตัวเองวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่งปีคุณจะเก่งขึ้นกว่าเดิมถึง สามสิบเจ็ด เท่า ตัวอย่าง ไมเคิล จอร์แดนเป็นนักบาสเกตบอลที่ไม่ได้เก่งที่สุด ตั้งแต่แรกเขาเคยถูกตัดออกจากทีมบาสเกตบอลของโรงเรียนแต่ด้วยวินัยในการฝึกฝนทุกวันทำให้เขากลายเป็นนักบาสระดับตำนาน บทเรียนที่สาม ล้มแล้วต้องลุกให้เร็ว ล้มเหลวไม่ใช่จุดจบแต่มันคือครูที่ดีที่สุด ทุกคนที่ประสบความสำเร็จเคยล้มเหลวมาก่อนความล้มเหลว เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้คนที่กลัวความล้มเหลวมากเกินไปมักจะไม่กล้าลงมือทำอะไรใหม่ๆ วิธีรับมือกับความล้มเหลว หนึ่ง วิเคราะห์ข้อผิดพลาด ทุกความผิดพลาดมีบทเรียนเสมอ สอง อย่าเสียเวลาคร่ำครวญ ใช้เวลาฟื้นตัวให้เร็วและกลับมาลงมือทำใหม่ สาม เรียนรู้จากคนที่เคยล้มเหลว ศึกษาประสบการณ์ของคนที่เคยผ่านมาก่อน ตัวอย่าง สตีฟ จ็อบส์เคยถูกไล่ออกจากบริษัท Apple ที่เขาก่อตั้งขึ้นเองแต่เขาไม่ยอมแพ้ และกลับมาสร้าง Apple ให้กลายเป็นบริษัทที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก บทเรียนที่สี่ สร้างเครือข่ายคนเก่ง คุณคือค่าเฉลี่ยของคนห้าคนที่คุณใช้เวลาด้วยมากที่สุด สภาพแวดล้อมมีผลต่อความสำเร็จของคุณถ้าคุณอยากเติบโตคุณต้องอยู่ในสังคม ที่ช่วยผลักดันคุณไปข้างหน้า วิธีสร้างเครือข่ายคนเก่ง หนึ่ง หาโค้ชหรือที่ปรึกษาคนที่เคยผ่านความสำเร็จมาก่อน จะช่วยให้คุณเติบโตเร็วขึ้น สอง อยู่ใกล้คนที่มีเป้าหมายเดียวกัน พลังของคนรอบข้างจะช่วยให้คุณมีแรงบันดาลใจ สาม ให้คุณค่าก่อนขออะไรตอบแทน การช่วยเหลือผู้อื่น ก่อนจะทำให้คุณได้รับการช่วยเหลือกลับมา ตัวอย่าง วอร์เรน บัฟเฟตต์และบิล เกตส์เป็นเพื่อนที่ให้คำปรึกษากันมาตลอดทั้งคู่ช่วยกันพัฒนาแนวคิดทางธุรกิจและการลงทุน บทเรียนที่ห้า คิดใหญ่แต่เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ความสำเร็จยิ่งใหญ่เริ่มจากก้าวแรกเสมอ คนที่เปลี่ยนโลกไม่ได้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ตั้งแต่แรกพวกเขาเริ่มจากการลงมือทำสิ่งเล็กๆอย่างต่อเนื่อง วิธีคิดใหญ่และลงมือทำ หนึ่ง มีเป้าหมายระยะยาวคิดถึงสิ่งที่คุณอยากทำให้สำเร็จใน ห้าถึงสิบ ปี สอง ลงมือทำวันนี้ อย่ารอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบก่อนเริ่ม สาม พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ปรับปรุงแผนของคุณเสมอ ตัวอย่าง เจฟ เบโซเริ่มต้น อเมซอน จากโรงรถของเขา โดยขายหนังสือออนไลน์ก่อนจะขยายเป็นธุรกิจระดับโลก บทเรียนที่หก อย่าหยุดเรียนรู้ คนที่เก่งที่สุดคือคนที่เรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เป็นอาวุธที่สำคัญที่สุดในยุคนี้โลกเปลี่ยนแปลงเร็วคนที่ไม่พัฒนาตัวเองจะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง วิธีพัฒนาตัวเองตลอดชีวิต หนึ่ง อ่านหนังสือทุกวันคนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่อ่านหนังสือเยอะมาก สอง เรียนรู้จากประสบการณ์ลงมือทำจริงและเรียนรู้จากข้อผิดพลาด สาม พัฒนาทักษะใหม่ๆโลกเปลี่ยนแปลงเร็วคุณต้องเรียนรู้สิ่งใหม่อยู่เสมอ ตัวอย่าง บิล เกตอ่านหนังสือวันละหลายชั่วโมงและเรียนรู้อย่างต่อเนื่องแม้จะเป็นมหาเศรษฐีแล้ว สรุป หก บทเรียนนี้เป็นหลักการสำคัญที่ช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้ถ้าคุณนำไปปรับใช้ และลงมือทำอย่างจริงจังชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปอย่างแน่นอน